โอ้ต้มมาม่าครับผมมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้น มีเครื่องปรุงเอาเครื่องปรุงออกก่อน เสร็จแล้วครับใส่มาม่าครับดู
ดูครับเพื่อนๆเขาให้ผมกินหมูครับ
โอ้ยยา ของอาจารย์หมอ ของอาจารย์หมอครับพี่ยีกินหมูไม่ได้นะครับผมเพราะพี่ยีเป็นอิสลามนะครับ ขอกราบประทานอภัยด้วยครับผม นี่นะครับเส้น
อ๋อมึงไม่ไปเยี่ยมลูกพี่บ้างพี่
ไม่ได้ไปเยี่ยมลูกพี่เลยลูกพี่ติดคุกอยู่ เป็นนักโทษชาย
บ้าอย่าพูดอย่างนั้นไปฝึก
ดูนะครับใส่น้ำมันมะม่วงไปก่อนครับ แห่ ครับแล้วก็ใส่ผงปรุงรสครับ เอาครับจากนั้นก็คั่วครับ คั่วคั่วคั่วครับน่ากินแน่นอนบอกเลย บอกเลยโคตรง่ายน้องๆก็ทำได้ที่บ้าน คั่วครับคั่วคั่ว ขั้นตอนนี้ครับเราวาดไม่ได้ครับใส่ไข่ ว่ำ แค่นี้ก็ได้กินแล้ว
กินเยอะพี่
<laughs> ดูนะครับพี่ยีครับ ข้าวผัดมีอยู่แล้วครับไข่อีก2 ลูกครับยังกินไม่อิ่มครับเขาจะไม่อ้วนได้ยังไงครับผม
ไอ้ข้าว
บอกเลย
ไอ้ข้าว
นี่นะครับดูอาจารย์มอครับผมอาจารย์มอยิ้มให้น้องๆหน่อยครับ เงียบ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 โอ้ยดูครับอาจารย์ครับทำมาม่าเหมือนกันครับผมนี่ เมนูของเรานะครับวันนี้ครับไข่ลูกเขยใช่ไหมครับอาจารย์ โอเคครับผมอาจารย์ ฝากบอก FC หน่อย
อร่อยอร่อย
รักนะจุ๊บๆหน่อยดิ จุ๊บๆหน่อยครับจุ๊บๆหน่อย จุ๊บๆจุ๊บๆบาย นี่แล้วก็ใส่ไข่ด้วยโอเคนะไป ที่ว่าเราได้ดูที่ผมทำมาม่าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับผักไม่มีแล้วนะครับไม่ต้องถามว่าพี่ไม่กินผักเหรอผักหมดไปแล้วครับผม เอา ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมากินกันเลย เฮ้ยพี่เดี๋ยวดิน้องมีคำถามเฮ้ยแล้วพี่กินมาม่าพี่ไม่หิวข้าวเหรอ น้อง พี่บอกก่อนวันนี้พี่จะไม่กินข้าวพี่กินมาม่ากับไข่ โอเคนะจ๊ะ โอ้ ตามไปหนึ่งคำ งอม งอม ไข่ทอดไปอีกหนึ่งคำ เอาแล้ว อร่อยครับ นี่ ไข่ก็แล้วกัน อ อืม นี่ เออ พี่ลืมบอกไป ถามว่าพี่ทำยังไงถึงทอดไข่ดำจังตามจริงไข่มันขาวไม่ใช่เหรอ พี่จะบอกสูตรลับให้กับน้องๆว่าการทอดไข่ให้เป็นสีดำอ่ะ มันเข้ากับชุดที่พี่ใส่ไง แล้วก็ที่สำคัญ จะบอกสูตรเลยนะ ว่าน้องๆอ่ะต้องใช้น้ำมันดำ ไปละ พี่เป็ด พี่เป็ดครับพี่เป็ดครับหรือว่าอนันต์เป็ดครับ ผมขอยืมหน่อยนะครับพี่ปิดคลิป สุดท้ายนี้ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาอยู่ดีครับผม พอลาไปก่อนครับทุกคนไป